การขอบคุณทุกสรรพสิ่งจะทำให้ชีวิตของคุณยิ่งเจอแต่โชคดี 50 ประโยคคำพูดขอบคุณ ดึงดูดแต่สิ่งที่ดีเข้ามาในชีวิต เรามาเริ่มกันเลยค่ะ 1. ฉันขอขอบคุณลมหายใจที่ทำให้ฉันมีชีวิตอยู่ ฉันขอขอบคุณลมหายใจที่ทำให้ฉันมีชีวิตอยู่ 2. ขอบคุณที่วันนี้ฉันมีชีวิตอยู่เพื่อสร้างสรรค์สิ่งดีๆ ขอบคุณที่วันนี้ฉันมีชีวิตอยู่เพื่อสร้างสรรค์สิ่งดีๆ 3. ขอบคุณสำหรับโอกาสที่ได้ตื่นขึ้นมาเจอวันใหม่ ขอบคุณสำหรับโอกาสที่ได้ตื่นขึ้นมาเจอวันใหม่ 4. ขอบคุณที่ร่างกายของฉันแข็งแรงพอที่จะเริ่มต้นวันนี้ ขอบคุณที่ร่างกายของฉันแข็งแรงที่จะเริ่มต้นวันนี้ 5. ขอบคุณที่ฉันทำสิ่งต่างๆได้อย่างกระฉับกระเฉง ขอบคุณที่ฉันทำสิ่งต่างๆได้อย่างกระฉับกระเฉง 6. ขอบคุณสำหรับความสงบสุขที่ฉันสัมผัสได้ในยามเช้า ขอบคุณสำหรับความสงบสุขที่ฉันสัมผัสได้ในยามเช้า 7. ขอบคุณสำหรับทุกสิ่งที่ทำให้ฉันเติบโตและเป็นฉันที่ดีที่สุด ขอบคุณสำหรับทุกสิ่งที่ทำให้ฉันเติบโตและกลายเป็นฉันที่ดีที่สุด 8. ขอบคุณครอบครัวที่คอยสนับสนุนและเป็นกำลังใจให้กับฉันเสมอ ขอบคุณครอบครัวที่คอยสนับสนุนและเป็นกำลังใจให้กับฉันเสมอ 9. ขอบคุณคนรักที่อยู่เคียงข้างฉันในทุกๆวัน ขอบคุณคนรักที่อยู่เคียงข้างฉันในทุกๆวัน 10. ขอบคุณเพื่อนที่คอยรับฟังและแบ่งปันเวลาดีๆ ขอบคุณเพื่อนที่คอยรับฟังและแบ่งปันช่วงเวลาดีๆ 11. ขอบคุณสัตว์เลี้ยงที่เป็นเพื่อนแท้และมอบความสุขให้กับฉัน ขอบคุณสัตว์เลี้ยงที่เป็นเพื่อนแท้และมอบความสุขให้กับฉัน 12. ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาในชีวิตของฉัน ไม่ว่าจะนานแค่ไหน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาในชีวิตของฉัน ไม่ว่าจะนานแค่ไหน 13 ขอบคุณสำหรับความรักที่ฉันได้รับจากคนรอบข้าง ขอบคุณสำหรับความรักที่ฉันได้รับจากคนรอบข้าง 14 ขอบคุณที่ฉันมีโอกาสได้ดูแลและรักคนที่สำคัญในชีวิต ขอบคุณที่ฉันมีโอกาสได้ดูแล และรักคนที่สำคัญที่สุดในชีวิต 15 ขอบคุณสำหรับโอกาสใหม่ๆที่เข้ามาแล้วในวันนี้และทุกวัน ขอบคุณสำหรับโอกาสใหม่ๆที่เข้ามาหาฉันในวันนี้และทุกวัน 16 ขอบคุณบทเรียนที่ทำให้ฉันเติบโตและแข็งแกร่งขึ้น ขอบคุณบทเรียนที่ทำให้ฉันเติบโตและแข็งแกร่งขึ้น 17 ขอบคุณสำหรับความท้าทายที่ทำให้ฉันได้พัฒนาตนเอง ขอบคุณสำหรับความท้าทายที่ทำให้ฉันได้พัฒนาตนเอง 18 ขอบคุณสำหรับความรู้ที่ฉันได้เรียนรู้และนำมาใช้ประโยชน์ ขอบคุณสำหรับความรู้ที่ฉันได้เรียนรู้และนำมาใช้ประโยชน์ 19 ขอบคุณสำหรับความผิดพลาดที่สอนให้ฉันรู้จักปรับปรุง ขอบคุณสำหรับความผิดพลาดที่สอนให้ฉันรู้จักปรับปรุง 20 ขอบคุณสำหรับแรงบันดาลใจที่ทำให้ฉันไม่หยุดนิ่ง ขอบคุณสำหรับแรงบันดาลใจที่ทำให้ฉันไม่หยุดนิ่ง 21 ขอบคุณที่ฉันมีโอกาสได้เรียนรู้สิ่งใหม่ในทุกวัน ขอบคุณที่ฉันมีโอกาสได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆในทุกวัน 22 ขอบคุณสำหรับที่อยู่อาศัยที่ปลอดภัยและอบอุ่น ขอบคุณสำหรับที่อยู่อาศัยที่ปลอดภัยและอบอุ่น 23 ขอบคุณสำหรับอาหารเช้าที่หล่อเลี้ยงร่างกายและจิตใจ ขอบคุณสำหรับอาหารเช้าที่หล่อเลี้ยงร่างกายและจิตใจ 24 ขอบคุณสำหรับน้ำสะอาดที่ฉันได้ดื่มและได้ใช้อย่างสะดวกสบาย 25 ขอบคุณสำหรับเทคโนโลยีที่ทำให้ฉันใช้ชีวิตสะดวกสบายมากขึ้น ขอบคุณเทคโนโลยีที่ทำให้ฉันใช้ชีวิตสะดวกสบายมากขึ้น 26 ขอบคุณสำหรับแสงแดดในยามเช้า ที่มอบความสดใสให้กับฉัน ขอบคุณสำหรับแสงแดดในยามเช้า ที่มอบความสดใสให้กับฉัน 27 ขอบคุณสำหรับต้นไม้ใบหญ้าที่ให้ความร่มรื่นและอากาศที่บริสุทธิ์ ขอบคุณสำหรับต้นไม้ใบหญ้าที่ให้ความร่มรื่นและอากาศที่บริสุทธิ์ 28 ขอบคุณสำหรับเสียงนกร้องที่ทำให้เช้านี้สดชื่นขึ้น ขอบคุณสำหรับเสียงนกร้องที่ทำให้เช้านี้สดชื่นขึ้น 29 ขอบคุณสำหรับความสามารถและไอเดียสร้างสรรค์ที่ฉันมี ขอบคุณสำหรับความสามารถและไอเดียสร้างสรรค์ที่ฉันมี 30 ขอบคุณสำหรับพรสวรรค์ที่ทำให้ฉันโดดเด่น ขอบคุณสำหรับพรสวรรค์ที่ทำให้ฉันโดดเด่น 31 ขอบคุณสำหรับทักษะที่ฉันได้สั่งสมมา ขอบคุณสำหรับทักษะที่ฉันได้สั่งสมมา 32 ขอบคุณสำหรับความคิดสร้างสรรค์ที่ฉันนำไปใช้และเกิดประโยชน์กับผู้คน ขอบคุณความคิดสร้างสรรค์ที่เมื่อฉันนำไปใช้แล้วเกิดประโยชน์กับผู้คน 33 ขอบคุณสำหรับความกล้าและการลงมือทำอย่างต่อเนื่อง ขอบคุณสำหรับความกล้าและการลงมือทำอย่างต่อเนื่อง 34 ขอบคุณสำหรับความภาคเพียรที่ทำให้ฉันไม่ยอมแพ้ ขอบคุณสำหรับความภาคเพียรที่ทำให้ฉันไม่ยอมแพ้ 35 ขอบคุณที่ฉันมีความสามารถที่ทำในสิ่งที่รักของตัวเองได้เป็นอย่างดี ขอบคุณที่ฉันมีความสามารถลงมือทำในสิ่งที่ตัวเองรักได้เป็นอย่างดี 36 ขอบคุณสำหรับความสุขเล็กๆที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน ขอบคุณสำหรับความสุขเล็กๆที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน 37 ขอบคุณสำหรับช่วงเวลาที่ฉันได้อยู่กับตัวเองอย่างสงบสุข ขอบคุณช่วงเวลาที่ฉันได้อยู่กับตัวเองอย่างสงบสุข 38 ขอบคุณสำหรับความสุขที่ฉันสามารถสร้างขึ้นได้ด้วยตัวเอง ขอบคุณสำหรับความสุขที่ฉันสามารถสร้างขึ้นได้ด้วยตัวเอง 39 ขอบคุณสำหรับสันติสุขภายในจิตใจของฉัน ขอบคุณสำหรับสันติสุขภายในจิตใจของฉัน 40 ขอบคุณสำหรับความรู้สึกขอบคุณที่ทำให้ฉันมองเห็นแต่สิ่งดี ขอบคุณสำหรับความรู้สึกขอบคุณที่ทำให้ฉันมองเห็นแต่สิ่งดี 41 ขอบคุณสำหรับพลังงานบวกที่ฉันมีในตัวเอง ขอบคุณสำหรับพลังงานบวกที่ฉันมีในตัวเอง 42 ขอบคุณที่ฉันสามารถเลือกที่จะมีความสุขในทุกสถานการณ์ ขอบคุณที่ฉันสามารถเลือกที่จะมีความสุขในทุกสถานการณ์ 43 ขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตของฉัน ขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตของฉัน 44 ขอบคุณสำหรับอนาคตที่กำลังจะมาถึง ขอบคุณสำหรับอนาคตที่กำลังจะมาถึง 45 ขอบคุณที่ฉันมีโอกาสได้ใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ ขอบคุณที่ฉันมีโอกาสได้ใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ 46 ขอบคุณสำหรับความอุดมสมบูรณ์ที่ฉันมี ขอบคุณสำหรับความอุดมสมบูรณ์ที่ฉันมี 47 ขอบคุณที่ฉันพร้อมที่จะรับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ขอบคุณที่ฉันพร้อมที่จะรับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต 48 ขอบคุณสำหรับพรต่างๆที่กำลังจะเกิดขึ้น ขอบคุณพรดีๆต่างๆที่กำลังจะเกิดขึ้น 49 ขอบคุณสำหรับโอกาสที่ได้ช่วยเหลือผู้อื่น ขอบคุณสำหรับโอกาสที่ได้ช่วยเหลือผู้อื่น 50 ขอบคุณที่ฉันมีชีวิตที่เต็มไปด้วยความหมาย ขอบคุณที่ฉันมีชีวิตที่เต็มไปด้วยความหมาย ขอบคุณที่ฉันเป็นคนประสบความสำเร็จทุกด้านของชีวิต การงาน การเงิน ความรัก สุขภาพแข็งแรง ฉันมีอิสรภาพทางการเงิน ขอบคุณ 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 ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีนะคะ